ก็ความรู้สึกที่ได้เล่นเกม battery ครับผมครั้งแรกก็ตอนแรกนึกว่าจะเป็นเกมที่เล่นยากเพราะว่าทราบมาก่อนว่ามันเป็นเกมแบบแนวเล็งยิง หรือว่าซูมยิงนั่นเองคลิกขวาแล้วก็ยิง แต่พอมาลองเล่นแล้วก็รู้สึกว่าอ่าไอเล็งยิงเนี่ยก็สามารถใช้ประโยชน์ได้เวลาแบบยิงกับตัวที่แบบอยู่หลังกล่องโผล่โผล่แต่หัวมาอะไรอย่างเงี้ยแต่การยิงสเปรย์แบบธรรมดาก็ยังใช้ได้เหมือนเกม online เอฟ พี เอส online ปกติทั่วไปนะครับผมถือว่าเป็นเกมที่สนุกมาก
ก็สนุกนะครับ รู้สึก อ่า ปืนที่ใช้ดีน่าจะเป็น เอ็ม โฟร์ เอ วัน นะครับ
อ่า
อ่า รู้สึกเป้าตรงมาก แล้วก็มีเทคนิคหลายๆอย่าง พวก อาร์ พี จี อะไรแปลกใหม่มาครับ
อืม
ให้มีเทคนิคหลากหลายมากขึ้นครับ มากกว่าเดิม
Cover me! I'm reloading! Requesting the chopper support. Changing mag! Me! I'm reloading!
รู้สึกแบบตกใจฮะ เพราะว่า feedback เกมค่อนข้างเยอะเหมือนกันจากอ่าก่อนที่เราจะเปิดเกมมา
อืม
ไม่ว่าจะเป็นอ่าเดือนมกธันวามกรากุมภาเนี่ยน้องๆถามหาว่าเมื่อไหร่เกมจะเปิด ตอนนี้เกม btr เปิดให้เพื่อนๆได้ลองทดสอบแล้วนะครับผมในช่วง
อ่า
Stress Test ครับ
อืมคำถามยอดฮิตเลยว่ะ
ครับ
น้องๆทุกคนอยากรู้แน่นอนครับว่าเมื่อไหร่จะเปิดสักที
อ๋อ ก็เมื่อไหร่จะเปิดใช่ไหมครับ อันนี้ก็ต้องอยู่ในเรื่องของการ test คราวนี้ก่อนนะครับว่าอ่ารูปแบบในเรื่องของระบบเซิร์ฟเวอร์หรือว่าความพร้อมของเกมเนี่ยถ้าสมมติว่าไม่สมบูรณ์จริงอ่ะทางทีมงานก็ยังไม่อยากเปิดออกมานะครับทีนี้คืออยากให้สมบูรณ์ที่สุดนะครับเพื่อที่ว่าเราเราเปิดเกมแล้วเนี่ยน้องๆหรือเพื่อนท่านอื่นนะครับที่ได้เล่นเนี่ยจะรู้สึกแบบเอ้ยเกมมันโอเคสนุกสมจริง ครับผมสำหรับอ่าเกม Battery Online นะครับก็เป็นเกมใหม่จากอ่า True Digital Plus นะครับที่อ่าพยายามนำสิ่งใหม่ๆมาให้กับผู้เล่นเมืองไทยนะฮะแล้วก็ถือเป็นอีกอ่าทางเลือกหนึ่งสำหรับผู้เล่นที่ต้องการอ่าเล่นเกมแนว
อืม
เอฟ พี เอส อ่า First Person Shooting นะครับซึ่งในส่วนของตัวเกม Battery Online เนี่ยถือว่าเป็นเกมที่มีความสมจริงในส่วนของความเป็น Modern War อย่างแท้จริงนะครับไม่ว่าเป็นในส่วนของยุทโธปกรณ์นะครับหรือว่า character ต่างๆยังไงก็ขอฝากเกม Battery Online ด้วยนะครับผม
Me! I'm reloaded!